รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ส่งทีมเยี่ยมให้กำลังใจทหาร3นายที่บาดเจ็บจากเหตุเหยียบทุ่นระเบิดนะคะได้มีการพูดคุยช่วยเหลือเยียวยาเตรียมส่งทีมฟื้นฟูสภาพจิตใจครอบครัวถึงบ้านค่ะ นายวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เปิดเผยถึงกรณีทหารชุดลาดตระเวนเส้นทางชายแดนไทยกัมพูชาตรวจสอบเส้นทางเพื่อวางลวดหนามป้องกันพื้นที่บริเวณรอยต่อบ้านโดนเอากฤษณาอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษที่ได้เหยียบทุ่นระเบิดจนเป็นเหตุให้ทหารได้รับบาดเจ็บ3นายว่าศูนย์เร่งรัดจัดหาจัดการสวัสดิภาพประชาชนกระทรวงพม.รายงานว่านายวิสิทธิ์ผลดกพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานีได้ลงพื้นที่ที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะเพื่อเยี่ยมเยียนให้กำลังใจทหารทั้ง3นายได้แก่จ่าสิบเอกธานีพาหาซึ่งภูมิลำเนาอยู่อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญได้รับบาดเจ็บข้อเท้าซ้ายขาด พลทหารภาคภูมิชัยสุระภูมิลำเนาอยู่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมได้รับบาดเจ็บจากแรงอัดระเบิดและพลทหารธนันชัยกายวงศ์ภูมิลำเนาอยู่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดบริเวณหูข้างขวาและลำตัวค่ะนอกจากนี้ได้พูดคุยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเรื่องสิทธิสวัสดิการต่างๆของกระทรวงพม.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยทางศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนกระทรวงพม.จะประสานความช่วยเหลือต่างๆไปยังศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนจังหวัดอำนาจเจริญนครพนมและยโสธรค่ะซึ่งเป็นภูมิลำเนาของทหารทั้ง3นายเพื่อจะได้ลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวภายหลังการรักษาตัวและเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาเรื่องสิทธิสวัสดิการต่างๆโดยเฉพาะการฟื้นฟูสภาพจิตใจของผู้ได้รับบาดเจ็บและครอบครัวให้หายกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติโดยเร็วค่ะ